เอาสวัสดีนะจ้ามื้อนี้ เอายายจิ๋วพามาชม อ่าโรงงานเนาะ โรงงานอุดรเก้าเจริญทรัพย์ อ่าอยู่ริมถนนอุดร อุดรจะไปหนองคาย พามาเบิงอัน โรงงานใหม่ ปาดโต๊ะหิ่งบูชาพระก็มีนะจ้า นั่นน่ะไม้ไม้แท้ๆเลยจ้ะเนี่ย ไม้แท้ๆไม่ไม่มีไม้อัดเนาะ เนี่ย ไม้แท้ๆไม้ดีนะคะใบไม้เมืองไทยนี่ เนี่ยโต๊ะ ปาด อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนพี่น้อง อันนี้ก็แม่นจ้ะเนี่ย อันนี้เดี๋ยวให้เบิ่งราคาเนาะ อันนี้ ชุดนี้เนาะ ชุดนี้หนึ่งสองสามสี่เก้าอี้เนาะ เก้าอี้ใหญ่ โซฟาหนึ่ง เก้าอี้เก้าอี้หน่อยสอง โต๊ะหนึ่ง สามแสนสองหมื่นห้าพันไม้ประดู่เด้อ เงินเหลือเศษเหลือทงกะ ผู้ใดมักกะมาชมให้เพิ่นเด้อพี่น้อง ป้าดก็คืออ่อนซ่อนแท้ ตะกี้ข่อยก็เคยมาซื้อเพิ่นอยู่ อันเพิ่นเปิดเดี๋ยวละลาโรงงานเพิ่นก็ได้ ข่อยเคยมาซื้อเพิ่นอันบานประตูแหม อันนี้เดี๋ยวพาชม จ้า เพิ่นเพิ่นรับขายส่งพร้อมเด้จ้ะนี่ อันนี้อันนี้บานหน้าต่าง บานบานหน้าต่างก็มี ป้าดพี่น้อง พี่น้องป้องไปพูดอะ พาชมพาชม พาชมเด้อ เอาผู้ใดสนใจก็มาหาเพิ่นเด้ออันนี้เป็นหมองโชว์สินค้าเนาะ หมองโชว์ ไปว่าของเพิ่นนี่ใหญ่ที่สุดแล้วเด้ อันโรงงานเพิ่นก็มีอยู่เอ่ออยู่ในซอยอีก อ่าอยู่ใกล้ๆนี่แหละพี่น้องเพราะว่าข่อยก็เคยไปเบิ่งมาแล้วมันสิมีไม้เป็นตัวเป็นตัวขายเนาะไม้สร้างบ้าน อันนี้เป็นถือว่าเป็นเป็นบานประตูบานหน้าต่าง เป็นโต๊ะ เนี่ยไม้แท้ข่อยมักไม้แท้เด้ ข่อยเฮ็ดเฮือนนะข่อยมักไม้แท้เด้พี่น้อง เนี่ยข่อยเฮ็ดเฮือนที่แรกเนี่ยข่อยซื้อบานคู่นี่ละไปเนี่ยมันขายข่อยห้าพันไหม ข่อยเป็นคนซื้อเพิ่นที่แรกเลยเด้ห้าพันสองบานเนี่ย แต่ว่าตอนนี้เพิ่นว่าสองบานเนี่ยประมาณหมื่น อ่าหมื่นเอ็ดกว่านะมันตกบานละห้าพันเจ็ดเพิ่นว่า เนี่ย คือว่าล่ะมันขึ้นราคาเนาะพี่น้องมันโดนแล้ว นะโต๊ะเพิ่นกระไร โอ้ยอ่อนซ้อนพี่น้อง เอามาเบิ่งเด้อผู้ใด อยากได้เฟอร์นิเจอร์ สี แลกเกอร์ก็มีนี่ อ่าขอบคุณที่รับชมด้วยจ้า สวัสดีค่ะ